อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ มาเจอกับคุณครูเปิ้ลในวิชาศิลปะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในบทที่สองนะคะ ยังอยู่ในบทที่สอง เรื่องวัสดุและอุปกรณ์งานศิลป์นะคะ วันนี้เราจะมา รู้จักเกี่ยวกับวัสดุจากธรรมชาตินะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือศิลปะเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ และเปิดไปหน้า สิบสาม นะคะ วัสดุธรรมชาตินะคะ วัสดุจากธรรมชาติที่เรานำมาใช้ในงานทัศนศิลป์จะมีหลายชนิดนะคะ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของงานทัศนศิลป์นั้นๆนะคะ เช่น ใบไม้ กิ่งไม้ เปลือกหอย กรวดหิน และดินเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะคะ ว่ามีรายละเอียดและความสำคัญอะไรบ้างค่ะ
วัสดุธรรมชาติ หมายถึง วัสดุต่างๆที่ได้จากธรรมชาติ เช่น ดินเหนียว เปลือกไข่ เปลือกถั่ว ต้นกล้วย เปลือกไม้ ใบไม้แห้ง เราไปดูหน้าตาวัสดุนั้นๆกันเลยค่ะ นี่คือเปลือกไข่นั่นเองค่ะ ใบไม้แห้งค่ะ เปลือกหอย สวยงามมากเลยนะคะ ก้อนหินค่ะ มีหลากหลายสีเลยค่ะ แล้วก็ต้นกล้วยนะคะ เมล็ดถั่วต่างๆค่ะ เมล็ดข้าวของเราที่ทานทุกๆวันเลยค่ะ เปลือกไม้ที่ผุพังแห้งไปแล้ว กะลามะพร้าวค่ะ และก็ดินเหนียวนะคะ แล้วเราไปดูหน้าตาเมื่อเราประดิษฐ์ออกมาเป็นงานศิลปะกันเลยค่ะ นี่คือดินเหนียวนะคะ จากการปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เป็นรูปช้าง รูปหมู เปลือกข้าวค่ะ น้องหมาจากเมล็ดถั่วต่างๆค่ะ บอลลูน สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ใบไม้ค่ะ สามารถมาทำเป็นผีเสื้อได้นะคะ อันนี้จากดอกไม้ค่ะ ใบไม้แห้งค่ะ ทำเป็นนก เห็นไหมคะ หางนกสวยงามมากเลย อันนี้ก็จากใบไม้แห้งเหมือนกันค่ะ เปลือกหอย เราสามารถประดิษฐ์เป็นรูปต่างๆได้อย่างสวยงามนะคะ เพิ่มสีสันด้วยการทาสีลงไปนะคะ จากเปลือกไข่
เป็นยังไงกันบ้างคะจากคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าวัสดุจากธรรมชาตินะคะ สามารถนำมาสร้างสรรค์งานศิลปะได้หลากหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือศิลปะนะคะ และเปิดไปหน้าที่ สิบสี่ เลยค่ะอ่านะคะ ในหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนชื่อวัสดุที่ใช้ในการสร้างสรรค์งานลงในกรอบที่กำหนดให้ด้านล่างนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคืออะไรเอ่ย อ่า ข้อที่หนึ่งคืองานปั้นนะคะ ให้นักเรียนบอกครูเลยนะคะว่างานชิ้นนี้ปั้นมาจากวัสดุธรรมชาติอะไร ซึ่งแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ส่งมาให้คุณครูลงคะแนนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นเด็กดีและดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ